อยากรู้กันไหมคะว่าเทพองค์ไหนคือเทพที่ใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ ในที่สุดนะคะวิวก็กลับมาแล้วค่ะกับซีรีส์ดราม่าระดับเทพซีรีส์โปรดของใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งวันนี้เราวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราทั้งหมด เพราะว่าวันนี้วิววนกลับมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ หลายคนนะคะ เวลาวิวเล่าเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยวิวก็จะพูดถึงเทพองค์นั้นเป็นใหญ่เทพองค์นี้เป็นใหญ่ทำให้หลายๆคนเนี่ยถามมาว่า เอ๊ะ แล้วสรุปเทพองค์ไหนคือเทพที่สูงที่สุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลังจากอู้มานานนะคะ ในที่สุดวิวก็จำเป็นจะต้องมาทำคลิปนี้แล้วค่ะ คลิปที่จะอธิบายว่าเทพองค์ไหนคือเทพที่ใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ส่วนใครที่อยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเทพองค์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเทพพราหมณ์ฮินดู เทพกรีกโรมัน เทพจีน เทพญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะ วิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ไม่เว่นเวอร์ไปไกลเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ดังนั้นถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ แน่นอนนะคะ พูดถึงเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะบอกว่าใครใหญ่ที่สุดเนี่ยมีแคนดิเดตอยู่แค่ 3 องค์ด้วยกันค่ะ องค์แรกนั่นก็คือพระอิศวรนั่นเอง หรือที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่าพระศิวะ องค์ที่2นะคะ พระนารายณ์หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าพระวิษณุ และองค์สุดท้ายก็คือพระพรหมนั่นเองค่ะ พูดถึงว่าใครที่เป็นใหญ่ที่สุดในเทพ 3 องค์นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พวกเราค่ะที่สงสัย จริง ๆ แล้วในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะ ก็มีตำนานหนึ่งเล่าไว้เหมือนกันค่ะ เป็นตำนานเล่ากันปากต่อปากในแถบอินเดียใต้นะคะ ว่ามีมหาฤาษีองค์นึงเนี่ยก็เคยสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะว่าไปเทพที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมีตั้ง 3 องค์ แล้วองค์ไหนคือองค์ที่ใหญ่ที่สุด ฤาษีตนนั้นนะคะ ก็คือฤาษีพฤคุ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 สัปตฤาษีหรือว่าฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมด 7 องค์นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาฟังเรื่องราวของฤาษีตนนี้ดีกว่าค่ะว่าเมื่อฤาษีตนนี้อยากรู้แล้วเนี่ยเขาใช้วิธีอะไรในการพิสูจน์ว่าเทพองค์ไหนคือเทพที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เรื่องราวความอยากรู้ทั้งหมดของฤาษีพฤคุเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่งค่ะ วันหนึ่งค่ะเหล่าคนทั้งหลายเนี่ยก็มีการทำยัญชพิธีต่างๆขึ้น ยัญชพิธีก็คือพิธีบูชาอะไรอย่างนี้ ซึ่งตามปกติของการทำพิธีต่างๆเลยนะคะ การทำพิธีอะไรพวกนี้ก็จะต้องมีผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดในงานใช่ไหม ทีเนี้ยฤาษีพฤคุเกิดสงสัยขึ้นมาว่า ว่าแต่แล้วฉันต้องการคนที่เป็นใหญ่ที่สุด1คน คนคนนั้นจะเป็นเทพองค์ไหนดี ก็มีเทพผู้ยิ่งใหญ่ตั้ง3องค์ แล้วก็ไม่เคยมีใครไปทดสอบว่าเทพองค์ไหนเนี่ยคือเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าระหว่างพระฤาษีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก7องค์เนี่ยกับพวกเทพเจ้าทั้งหลาย มันจะมีความลักลั่นกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วฤาษีใหญ่กว่า หรือว่าเทพเจ้าใหญ่กว่า คือเหมือนมันต้องเคารพกันทั้งสองฝ่ายอ่ะเป็นคนละองค์กรกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีความสำคัญเท่าเทียมกัน ดังนั้นเวลาปกติพระฤาษีเนี่ยเจอเทพเจ้าพระฤาษีก็ต้องทำความเคารพ เทพเจ้าเจอฤาษีเทพเจ้าก็ต้องทำความเคารพเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะพระฤาษีก็เลยคิดว่าอ่ะไหนลองทดสอบกันดูดีกว่าว่าเทพเจ้าทั้ง3เนี่ยองค์ไหนจะเป็นองค์ที่มีความเคารพฉันมีความไม่หยิ่งทะนงตน เพราะว่าผู้ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยจะต้องไม่หยิ่งขนาดนั้น ดังนั้นนะคะ ไปทดสอบความอดทนของเทพทีละองค์ดีกว่า พระฤคุเริ่มจากทดสอบพระพรหมก่อนเลย ซึ่งจริงๆพระฤคุเนี่ยเป็นลูกของพระพรหมด้วยนะ คิดได้แบบนั้นนะคะ พระฤคุก็เลยบุกเข้าไปในพรหมโลกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถามว่าพระพรหมเนี่ยสนใจไหม ตอนแรกเนี่ยนะคะ พระพรหมก็ไม่ได้สนใจอะไร ทีนี้พระฤคุทำยังไง นิทานเนี่ยนะคะ บางเวอร์ชันก็เล่าว่าพระฤคุพอเห็นว่าพระพรหมไม่สนใจ ก็เลยตัดสินใจดูถูกพระพรหมเลย คือเหมือนแบบด่าต่างๆนานาด่านู่นด่านี่ ซึ่งทำให้พระพรหมเนี่ยโมโหมากโมโหแบบพระฤคุนอกจากแกจะเป็นลูกฉันแล้ว แกไม่ไหว้ฉันแล้วแกยังมาด่าฉันอีกเหรอ พระพรหมเนี่ยนะคะ ตั้งใจจะสาปพระฤคุแล้วค่ะ แต่บังเอิญว่าตอนนั้นพระสรัสวตีอยู่ด้วย และพระสรัสวตีเป็นใคร เป็นเมียของพระพรหม ดังนั้นพระสรัสวตีเนี่ยเห็นใจพระฤคุก็เลยหันไปพยายามห้ามต่างๆนานา จนสุดท้ายนะคะ พระพรหมไม่ได้สาปพระฤคุค่ะ แต่ถามว่าพระฤคุพอใจไหมที่แค่พระพรหมไม่ได้สาปพระฤคุโกรธไม่ make sense เท่าไหร่นะ แต่ก็โกรธอะโกรธว่าทำไมพระพรหมถึงไม่เคารพฉันเลย ทั้งๆที่จริงๆตัวเองก็ไม่ได้ไปเคารพเขาเหมือนกันนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพระฤคุค่ะ ตัดสินใจสาปพระพรหมทันที สาปว่าแบบพระพรหมด้วยความที่ท่านไม่เคารพข้าในวงเล็บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเคารพข้าขอสาปให้ท่านไม่มีใครเคารพอีกต่อไป ดังนั้นนะคะ หลังจากเหตุการณ์นี้เขาก็เลยบอกไว้ว่าพระพรหมเนี่ยก็เลยไม่มีใครเคารพบูชา แล้วก็ไม่มีเทวาลัยของตัวเองอยู่ในอินเดีย มีแค่ประมาณ1หรือ2ที่คือคนแทบไม่ได้ไหว้พระพรหมเป็นคนหลักแล้วนะคะ ก็จบเหตุการณ์นี้ไป ซึ่งตรงนี้แอบบอกนิดนึงหลายคนที่ฟังมาก็จะแบบอ้าวพี่เคยเล่าดราม่าระดับเทพอีกอันนึงไปไม่ใช่หรอที่เล่าไว้ว่าทำไมพระพรหมถึงไม่มีใครเคารพแล้วอันนี้ก็เหมือนกันทำไมมันถึงซ้ำกันละอะไรอย่างนี้ ต้องบอกว่าตามปกติเนี่ยนะคะตำนานนิทานเนี่ยมันก็จะมีหลายเวอร์ชันของตัวเองไป คือทุกคนก็พยายามจะอธิบายในแบบของตัวเองอะคือทุกคนเจอเรื่องอะไรสักอย่างมาหนึ่งเรื่องแล้วก็พยายามจะแต่งนิทานมาอธิบายมัน ดังนั้นทั้งหมดเนี้ยก็คือเรื่องเล่าจากปากของคนแต่ละคนที่แตกต่างกันไป มันก็เลยมีหลากหลายเวอร์ชันนะคะ วันนี้เรามาโฟกัสที่เวอร์ชันของพระฤคุกันค่ะ โอเค กลับไปสู่ไทม์ไลน์หลักนะคะ หลังจากที่พระฤคุทดสอบพระพรหมเสร็จพระฤคุก็รู้สึกว่าฉันจะต้องไปทดสอบเทพเจ้าองค์ถัดไป องค์ถัดไปนะคะ ก็คือพระอิศวรหรือว่าพระศิวะนั่นเอง ออกจากพรหมโลกมา พระฤคุก็ตัดสินใจบุกไปที่เขาไกรลาสกะว่าเข้าไปถึงฉันจะไปทดสอบพระอิศวรจ้า เกิดอะไรขึ้นระหว่างทางนะคะ พระโคนนทิวัวที่เป็นพาหนะของพระอิศวรเนี่ยซึ่งปกติก็จะเป็นเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งนะพอเห็นพระฤคุตั้งใจจะบุกเข้าไปในเขาไกรลาสพระโคนนทิออกมาห้ามกันเลย พระโคนนทิบอกว่าหยุดพระฤคุเจ้าจะไปไหนเจ้าจะขึ้นไปที่เขาไกรลาสตอนนี้ไม่ได้ ตอนนี้เป็นเวลาส่วนตัวของพระอิศวรพระอิศวรกำลังอยู่กับพระอุมา แล้วก็กำลังเริงร่ากันอย่างมีความสุข เจ้าจะเข้าไปขัดกิจกรรมนี้ไม่ได้มันไม่โอเค อย่าเข้าไปดูเลย ซึ่งทำให้พระฤคุโกรธมากพระฤคุบอกว่าไม่ได้ฉันเป็นฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ไม่ว่าแกจะเป็นเทพเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่ว่าแกจะทำอะไรอยู่ จะหยุดได้หรือหยุดไม่ได้แกต้องหยุดมาเคารพฉันสิเพราะวันนี้ฉันจะมาทดสอบแกว่าแกมีความเคารพฉันไหมดังนั้นในเมื่อแกไม่แม้แต่จะมาเห็นหน้าฉันมัวแต่เริงร่าอยู่กับเมียของแกฉันขอสาปแกแต่ว่าจะ create คำสาปยังไงดีนะจะ create คำสาปให้ไม่มีใครไหว้เหมือนพระพรหมก็อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ดังนั้นขอสาปใหม่แล้วกันขอให้มีคนเนี่ยเคารพแกแต่ว่าทุกคนจะไม่ได้ไหว้แกในฐานะที่แกเป็นคนจะไม่มีใครสร้างรูปเคารพของแกเป็นรูปคนแต่ทุกคนจะสร้างรูปเคารพของแกเป็นรูปสิ่งนั้นแหละสิ่งที่แกกำลังใช้อยู่ดังนั้นนะคะหลังจากวันนั้นเวลาใครจะไหว้พระศิวะเนี่ยก็ไม่มีใครสร้างเป็นรูปพระศิวะเป็นตัวอีกต่อไปนะคะแต่หันมาสร้างเป็นศิวลึงแทน ก็เกิดจากเหตุการณ์การพยายามบุกเข้าไปของพระฤคุครั้งนี้นี่แหละค่ะตัดภาพมาจากพระศิวะเหลือเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งที่พระฤคุตั้งใจจะไปทดสอบองค์นั้นก็คือพระนารายณ์นั่นเองดังนั้นค่ะพระฤคุก็เลยบุกไปที่ทะเลไวกูลซึ่งเป็นที่อยู่ของพระนารายณ์บังเอิญว่าพระนารายณ์เนี่ยไม่ได้มีคนเฝ้าประตูอะไรเหมือนพระอิศวรดังนั้นพระฤคุก็เลยบุกเข้าไปจนถึงตัวพระนารายณ์เลยบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยพระนารายณ์กำลังนอนหลับอยู่หลายคนน่าจะรู้นะคะว่าจุดเด่นของพระนารายณ์เนี่ยคือนอนหลับตลอดเวลานอนอยู่บนบัลลังก์นาคนอนเอนหลัง ตลอดเวลาไปถึงพระฤคุพยายามจะปลุกพระนารายณ์เพื่อจะขึ้นมาทดสอบว่าแกมีความอดทนต่อฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยปลุกยังไงพระนารายณ์ก็ไม่ตื่นสุดท้ายนะคะพระฤคุไม่รู้จะทำไงก็เลยกระโดดถีบพระนารายณ์ ใช่พระฤคุกระโดดถีบพระนารายณ์เพื่อทดสอบความอดทนพระนารายณ์ถีบไปตรงไหนไม่ถีบนะถีบเข้าไปกลางอกเลยแบบปักถามว่าพระนารายณ์กระเทือนไหมไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ก็มีรอยเท้าพระฤคุเนี่ยติดกลางอกไว้แต่จากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้พระนารายณ์ตื่นขึ้นมาค่ะตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรหรอกก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบอ้าวพระฤคุท่านถีบข้าเจ็บเท้าไหมไหนข้าดูเท้าให้หน่อยว่าแล้วนะคะพระนารายณ์ก็ย่อตัวลงไปค่ะจับที่เท้าของพระฤคุซึ่งเป็นการกระทำที่แบบสำหรับคนในอินเดียนะการจับเท้ากันเนี่ยถือว่าเป็นความเคารพขั้นสุดเลยนะซึ่งบางเวอร์ชันนี่ก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้ทำให้พระฤคุปลาบปลื้มมากร้องห่มร้องไห้ประมาณว่าแบบโอ้พระนารายณ์ท่านช่างเป็นคนที่ไม่ถือตัวเลยข้าเห็นว่าท่านนี่แหละเป็นใหญ่ที่สุดใน3โลกแต่บางเวอร์ชันแซ่บกว่านั้นค่ะบางเวอร์ชันบอกว่าพระนารายณ์เนี่ยก้มไปจับเท้าไม่ได้ก้มลงไปเพราะเคารพนะก้มไปเพราะว่าพระฤคุเนี่ยมีตาพิเศษอยู่หนึ่งตาอยู่ที่เท้าก็ไม่รู้เป็นตาปลาหรือตาอะไรแต่เขาบอกเป็นตาพิเศษพระนารายณ์ก้มลงไปจับเท้าไม่ได้จับเปล่าแอบเอานิ้วโป้งอ่ะขยี้ตานั้นด้วยแบบ เจ็บไหมพระฤคุถีบข้าสงสัยเท้าจะเจ็บมาข้านวดให้แม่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 นึกสภาพคนเอานิ้วโป้งขยี้ตาพระฤคุก็เจ็บก็แบบแอ๊เจ็บฉันยอมแล้วจ้าจากเหตุการณ์นี้ในสายตาพระฤคุก็เลยตัดสินว่าพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์นี่แหละคือเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหลังจากนั้นนะคะพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ยก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรของพระฤคุเท่าไหร่ก็รู้ว่าแบบสงสัยมันจะมาทดสอบแหละก็ปล่อยมันไปเถอะมันคงไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะแต่ถามว่าพระนารายณ์จบแล้วมีใครคนหนึ่งที่ไม่จบคนที่ไม่จบนะคะก็คือพระลักษมีเมียของพระนารายณ์นั่นเองค่ะถามว่าทำไมไม่จบการเป็นเมียการเป็นคนรักถามว่าเขาอยู่ที่ไหนพระลักษมีเนี่ยค่ะสถิตอยู่ในใจของพระนารายณ์ก็คือแบบในหัวใจของพระนารายณ์เต็มไปด้วยพระลักษมีเท่านั้นหัวใจของพระนารายณ์คือที่อยู่ของพระลักษมีแล้วถามว่าเมื่อกี้พระฤคุถีบใครพระฤคุถีบพระนารายณ์โอเคพระนารายณ์ไม่กระเทือนแต่จุดที่พระฤคุถีบอะคือบริเวณอกของพระนารายณ์เมื่อกี้ที่กระโดดถีบพระนารายณ์นี่คือเหมือนเอาเท้าเหยียบหน้าพระลักษมีอะแบบปักนึกสภาพพระลักษมีอะอยู่ดีๆโดนใครก็ไม่รู้เอาเท้าเหยียบหน้าพระลักษมีโกรธมากโกรธแบบแกพระฤคุแกกล้าดียังไงมาเหยียบหน้าฉันดังนั้นนะคะพระลักษมีโกรธมากพระลักษมีโกรธถึงขั้นที่บอกว่าแกพระฤคุแกและเผ่าพันธุ์พราหมณ์ทั้งหลายแกจะต้องชดใช้จากสิ่งนี้หลังจากนี้ฉันจะไม่ไปเยี่ยมครอบครัวของเราพราหมณ์อีกต่อไปก็แค่ไม่ไปเยี่ยมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมฟังแบบนี้แต่จริงๆแล้วนะคะพระลักษมีเป็นเทพีแห่งความร่ำรวยเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งดังนั้นนะคะการที่พระลักษมีไม่ไปเยี่ยมครอบครัวของเหล่าพราหมณ์เนี่ยทำให้เหล่าพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะยากจนข้นแค้นต้องอาศัยการแบบขอเขากินไปวันๆเท่านั้นเลยซึ่งทำให้พระฤคุเนี่ยตกใจมากพระฤคุแบบ หลังจากนี้เผ่าพันธุ์ฉันจะอดตายกันหมดเลยเหรอทำยังไงดีดังนั้นนะคะพระฤคุก็พยายามจะชี้แจงว่าแบบข้าไม่ได้ไม่เคารพท่านนะนี่มันเป็นการทดสอบอยากจะทดสอบเฉยๆว่าใครอยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ไม่ได้อยากดูถูกจริงๆนี่ใจจริงไม่ได้คิดจะดูถูกเลยนะก็อ้อนวอนไปมาไปมานะคะจนในที่สุดพระลักษมีก็ยกโทษให้แต่พระลักษมีบอกว่า oops ข้าสาปไปแล้วการสาปไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถถอนคำสาปได้ข้าดัดแปลงได้แล้วกันก็ขอดัดแปลงว่าข้าก็จะไม่ไปเยี่ยมบ้านของพราหมณ์ทั่วไปแต่ข้าจะไปเยี่ยมบ้านของพราหมณ์ที่ไหว้พระนารายณ์แล้วกันใครที่บูชาพระนารายณ์คนนั้นก็จะยังร่ำรวยอยู่เพราะข้าจะไปเยี่ยมทั้งหมดที่เล่าไปเนี่ยก็น่าจะตอบคำถามแล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นเทพที่ใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเช่นเดียวกับนิทานเลยค่ะตำนานเทพก็เหมือนกันมันมีหลากหลายเวอร์ชั่นมากมายและในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็เล่าไว้ว่าคนนั้นเป็นใหญ่คนนี้เป็นใหญ่ไม่เหมือนกันเลยสักเวอร์ชันเดียวดังนั้นถ้าพูดจริงๆแล้วคำตอบที่ถูกที่สุดเวลาถามว่าใครคือเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูต้องบอกว่าตอบไม่ได้ค่ะต้องแล้วแต่นิกายเพราะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะมีหลากหลายนิกายค่ะไม่ว่าจะเป็นนิกายไวษณพวิษณุก็คือนิกายที่นับถือพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์เป็นใหญ่ที่สุดไสยวนิกายไสยวะศิวะนิกายที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่ที่สุดรวมไปถึงนิกายสากตินิกายนู่นนิกายนี่ยิบย่อยเต็มไปหมดเลยค่ะดังนั้นนะคะในแต่ละนิกายเนี่ยเขาก็จะถือกันเองว่าแบบเทพที่ฉันนับถือจะต้องเป็นใหญ่ที่สุดสิแล้วแต่ละนิกายเนี่ยนะคะก็จะแต่งนิทานแต่งตำนานเทพเนี่ยขึ้นมาตามความเชื่อของตัวเองแต่งขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาบลัฟกันเช่นที่เมื่อกี้วิวเล่าทั้งหมดนะคะว่าพระนารายณ์เป็นใหญ่ที่สุดตำนานนี้ก็อาจจะอยู่ในไวษณพนิกายคนที่นับถือพระนารายณ์เนี่ยเขาก็แต่งขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่านี่แหละพระนารายณ์คือเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่เคารพนบนอบอ่อนน้อมด้วยอย่างพวกตำนานนารายณ์สิบปางที่บอกว่าพระนารายณ์เป็นผู้กู้โลกเป็นผู้กอบกู้โลกลงไปแก้ปัญหาที่พระศิวะสร้างพวกนี้นะคะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในไวษณพนิกายใช่ไหมคะกลับกันมาดูรามเกียรติ์ไทยรามเกียรติ์ไทยเนี่ยบอกเสมอเลยว่าพระอิศวรพระศิวะเป็นเทพที่ใหญ่ที่สุดเป็นคนคอยชี้นิ้วสั่งให้พระนารายณ์ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้เป็นคนคอยชี้นิ้วสั่งให้พระพรหมไปสร้างนั่นสร้างนี่ดังนั้นนะคะอันนี้ก็คือแต่งขึ้นโดยคนที่เคารพพระศิวะเป็นหลักหรือว่าถ้าเราไปเที่ยวบางเทวาลัยเนี่ยจะเห็นว่าบูชาศิวลึงใหญ่โตไม่มีเทพองค์อื่นเลยถือว่าศิวลึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกนี้นะคะคือพวกที่นับถือพระอิศวรหรือว่าพระศิวะนั่นเองเขาก็จะถือว่าพระศิวะหรือพระอิศวรเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเป็นเทพสูงสุดหรือว่าบางกลุ่มนะคะนับถือซับซ้อนกว่านั้นไปอีกไฮบริดเลยคือเอาเทพทั้ง3องค์เนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งปึ๊กบอกว่าจริงๆแล้วเทพทั้ง3องค์ก็เป็นเทพองค์เดียวกันนั่นแหละแค่แบ่งภาคเป็นผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายซึ่งจริงๆแล้วเทพทั้ง3เนี่ยเรียกว่าตรีมูรติเป็นเทพองค์เดียวกันเลยหรือบางเวอร์ชั่นยิ่งไปกว่านั้นอีกนะคะก็มีเป็นแบบเทพองค์นี้มาแต่งงานกับเทพองค์นั้นใช่เทพผู้ชายทั้งคู่นี่แหละแต่งงานกันแล้วออกลูกมาโอ้นู่นนี่นั่นก็คือมีรายละเอียดเยอะมากๆเพราะว่าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะเป็นศาสนาที่มีเทพเจ้าเยอะมากๆ เยอะจริงๆ เยอะจนเราแทบจะนับไม่หมดเลยว่ามีเทพกี่องค์นะคะ เทพแต่ละองค์ถ้าอธิบายง่ายๆ เทพแต่ละองค์เนี่ยก็มีโอตะของตัวเอง ซึ่งเขาก็จะแบบมีเทพที่เขาโอชิอ่ะเขาก็จะถือว่าเทพองค์นั้นใหญ่ที่สุดประมาณนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบของทั้งหมดนี้ที่วิวตั้งหัวข้อวิดีโอมาแล้วเล่ายาวมาก จริงๆแล้วเหมือนจะ clickbait เพราะว่าตอบได้แค่ประโยคเดียวเลยคือ ไม่รู้ค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเทพองค์ไหนคือเทพที่ใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ต้องไปถามว่าเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู นิกายไหน ถามใคร คนที่ตอบนับถืออะไรค่ะ วันนี้นะคะก็คิดว่าคลิปวิดีโอยาวพอสมควรแล้ว น่าจะทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าพราหมณ์ฮินดู แล้วก็เข้าใจคอนเซปต์ของตำนานนิทาน ซึ่งมีหลากหลายเวอร์ชันมากขึ้นนะคะ ถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงไปเจอตำนานนิทานเวอร์ชันไหนที่น่าสนใจคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ แอบบอกเลยว่าถ้าใครชอบเรื่องราวอะไรแซ่บๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวระหว่างเทพ เรื่องในวรรณคดีไทยอะไรอย่างนี้ อย่าลืมวรรณคดีไทยไดเจสต์นะคะ หนังสือเล่มนี้วิวเขียนเองสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป และเว็บไซต์ Go Day Poet ซึ่งวิวลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ โอเค วันนี้ไม่เวิร์นเวอร์แล้วนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จริงๆ ก็ไม่ค่อยอยากมาขายตรงวรรณคดีไทยไดเจสต์เท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าเขียน แต่ว่ามันก็มีคนติดตามใหม่ๆอีกมากมายที่ยังไม่รู้นะคะ รวมถึงมันมีน้องคนนึงมาขอไงบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมไม่เห็นพูดถึงวรรณคดีไทยไดเจสต์เท่าไหร่เลย ยังมีขายอยู่ไหม หรือว่าหมดไปจากโลกใบนี้แล้ว ยังมีนะคะ หนังสือเล่มนี้ซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป แล้วก็ซื้อได้ทาง Go Day Poet มีแน่นอนชัวร์ส่วนใครอยากได้ลายเซ็น เจอกันตามงานต่างๆ เข้ามาขอได้ไม่กัดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ